ดมกลิ่นรู้หรือเปล่า
นั่นแหละโอ้มันนั้นคือกับไอ้บ้องส้มจำเป็นบ้องแต่บ้องเป็นนั่นจะบอง โอเค
เอาข้าวด้วยไหม
หึ
เส้นดูไม่ค่อยน่ากินเลย ดูแห้งๆ
อืมอร่อย อ๋อ ไปสั่งลูกชิ้นอะสุกแล้ว เพราะมันเหนือมันเหนียว
เหนียว ลูกชิ้นยังเหนียวเหรอ
มันนานครับ
มันแข็งอ่ะ
มันบาย
ลูกชิ้นปลาก็ไม่มี อร่อยไหม
เราจะปวดฟัน โอ้โห
หึ
สมุดเหรอ
ไม่เคย
กินไม่สุกกันเหรอ
อืม
กินไม่เหมือนกัน
ใช่
อืม
ไม่เคย
กินไม่เหมือนกันเหรอ
มันเดินไป
ไม่
มันเดินไปห้องน้ำเดินสวนเขาก็เดินมามันแบบว่าสุขสบายอ้อนอู้เขินแบบว่า พอมาเสิร์ฟน้ำเห็นเรานี่บิดแบบว่าอู้เลย
อืม
อายอายผู้บ่าว ฉันถามว่า
มันเคี้ยวเหรอ
อ่ะ
ผู้หญิงเหรอ
คนที่บิดอ่ะก็เห็นไหมมันบิดอ่ะมันเห็นฉันมันบิดเลยฉันถามว่าสุขสบายอ้อ
โอ้
ลูกสาวเหรอ
ไม่ผู้หญิง
อ๋อผู้หญิง
นี่แหละมันเดินไปอ่ะมันเดินมาจังหวะสุขสบายอ้ออู้แบบว่าเขินไงเป็นแบบ ไรเดียงสานะ
ไม่เคยผู้ชายทัก
เออผู้ชายตาย เออไง เขิน
ก็ยังเหรอ
เนื้อมันมันเหนียว
อืม
เหนียว กินโค้กทุกวันเลยตอนนี้
กิน
ก็ไม่กินแล้วกู
กินน้ำบ้าง
มันไม่เลย
ไม่มันไม่ซ่า
กินเลย นี่ดีกว่ากินน้ำมะพร้าวดีกว่า
มะพร้าวเยี่ยวบ่อยมากพี่ไตทำงานหนัก
ไปบอกว่ามันไม่ดี
ไม่ได้บอกว่าไม่ดีแต่มันมันมันเยี่ยวบ่อย
ในมะพร้าวในมะพร้าวมี มีเกลือแร่วิตามิน
ใช่
วิตามินครบร่างกายก็คือ แล้วกินเนื้อมันด้วยยิ่งดี วิตามินเยอะไง
เพราะว่าเรากิน
มันเยี่ยวบ่อยเลยยิ่งดียิ่งเยี่ยวบ่อยนะเมื่อกี้ขับของเสียออกมา
เยอะเราเรา เรากินของเค็มอะ
ขับรถไงพี่นั่งรถไงเยี่ยวบ่อยไม่ได้นั่งรถไงอยู่ต้องจอด
ฮะ พี่จะกินทุกเช้านะพี่สังเกตตอนเช้าพี่ต้องพี่จะนับเลยวันหนึ่งพี่ต้องกินน้ำมะพร้าวแก้วหนึ่งพี่ต้องกิน
อืม
ผิวมันก็จะใสผิวจะค่อยๆใสขึ้นนะเพราะว่าในมะพร้าวมันมีคอลลาเจนด้วย ตอนเช้าพี่ก็กินแก้วหนึ่ง
เคยกินน้ำแถวบ้านไหม <chuckles>
กินเอาประโยชน์มันแล้วมันทำให้ร่างกายฟื้นตัวเร็วมันเป็นผลไม้มหัศจรรย์ มีพลังงานสูงมีวิตามินเกลือแร่
ใช่
คอลลาเจน ผมต้องกินเนี่ยตอนเช้ากินเลย มันทำให้ร่างกายฟื้นตัวเร็วอะพวกนี้
ใช่ครับ มีคนคนสูงน้อยคนหนึ่งคนแขก
ว่า
เป็นคนแขก
อืมที่จะพูดอยู่ ร่างมีแต่คน ตัวเล็ก
โอ้โห อ่าลิงมาตัง